คุณลูกค้าคะ ค่าอาหารของลูกค้าทั้งหมด800บาทนะคะ แต่ลูกค้าให้มา600ขาดอีก200ค่ะ
600ขาด200เหรอครับ
ค่ะ
แต่เมื่อกี้ผมก็นับดีแล้วนะครับ
ฉันนับดูอีกรอบแล้วมันไม่ครบจริงๆค่ะ
ครับ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ได้เงินมาใช้ฟรีๆตั้ง200
น้องครับ ค่าอาหารทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ของคุณลูกค้าทั้งหมด600บาทค่ะ
นี่ครับ
คุณลูกค้าคะ ขาดไปอีก200ค่ะ
มันจะขาดได้ไงครับ ก็ผมให้คนไป500
อีก100ก็เป็นค่ามัดจำเองครับ
ที่ก่อนหน้านี้ผมจองโต๊ะทางเพจไว้อะครับ
อะไรนะคะ ที่นี่ไม่มีบริการรับจองโต๊ะนะคะ
จะเป็นไปได้ไงครับ
ก็ผมจองกับเพจนี้
นี่ครับ
นี่ไม่ใช่เพจของทางร้านเรานะคะ คุณจองไว้กับเพจปลอมหรือเปล่าคะ เพจของทางร้าน เพจนี้ค่ะ
นี่ผมเจอเพจปลอมเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าจองไว้กับเพจปลอมเนี่ยทางเราไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะคะ
นี่ครับ
ยังขาดอีก100ค่ะ ครบแล้วค่ะไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ครับ
วันนี้ได้เพิ่มมา200บวกที่มัดจำอีก100ก็เป็น300ลูกค้านี่โง่จริงเลย เพจปลอมนั่นนะฉันเองแหละ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าจะมีคนเชื่อด้วยอะ ถ้าเป็นแบบนี้ ปีนี้ฉันก็รวยเลยสิ
หลิง
คุณบอส
ที่แท้ก็เป็นเธอเองเหรอที่สร้างเพจปลอมขึ้นมา ลูกค้าเขาร้องเรียนกับทางร้านมา ว่าเขาได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากอะ เธอนี่มันเกินคนจริงๆ
คุณบอสคะ ฉันไม่ได้ทำนะคะ ต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆค่ะ
ผมไม่ได้เข้าใจผิดหรอก ผมมีหลักฐานชัดเจน ว่าคุณเป็นคนทำ
ได้เงินมาใช้ฟรีๆตั้ง200วันนี้ได้เพิ่มมา200บวกที่มัดจำอีก100ก็เป็น300
ที่แท้ก็เป็นคุณเองเหรอ ที่หลอกเอาเงินผมไปอ่ะ เร็วจริงๆ
คุณบอสคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้นะคะ แต่ฉันมีภาระค่าใช้จ่าย ไหนจะค่าเช่าห้อง ค่างวดรถ ค่ากิน ค่าน้ำมัน แล้วฉันต้องส่งให้ที่บ้านอีก ลำพังแค่เงินเดือนไม่พอจ่ายหรอกค่ะ
คุณมีปัญหาแต่คุณไม่ควรจะทำแบบนี้หลิง คุณทำแบบนี้ร้านผมเสียหายนะ ผมไล่คุณออก แล้วผมก็แจ้งความคุณแล้วด้วย ข้อหาที่คุณยักยอกทรัพย์คนอื่น
คุณบอสให้โอกาสฉันแก้ตัวนะคะ
ไม่ได้หรอกหลิง
ไทย เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้จริง ๆ ด้วย
เจน เดี๋ยวน้องมาเนอะ เจน
โอ้ ลุงมาแล้ว
มาละ แต่ก็ไปละปุ้น
โอ้แล้วน้องมาไปใครเออหน้าตาจะดีแล้วนะ เอ๊ะเดี๋ยวไปถามดีกว่า
เดี๋ยว อยู่เนี่ยไปไหน
ก็
เจนเจนเจนเดี๋ยวก่อนสิ ฟังผมก่อน นี่คุณตามผมมาเหรอ
ใช่ เพราะเมื่อคืนฉันเห็นคุณคุยกับใครก็ไม่รู้ ฉันสงสัยฉันก็เลยตามมานี่ไง
คุณรู้ได้วยเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ แล้วก็เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้จริง ๆ ด้วย
เจน คุณใจเย็นๆก่อนนะ ฟังผมอธิบายก่อนได้ไหม
ไม่ คุณจะโกหกอะไรฉันอีก ไหนบอกมีอะไรเราจะคุยกันทุกเรื่องไง แต่นี่คุณมีผู้หญิงคนอื่นอะ
ฮะ ผมเนี่ยนะมีผู้หญิงคนอื่น
แล้ว ตกลงอีกน้อยมันเป็นใคร
บ่ฮู้แต่ก็สร้างมันเตอะรอพออยู่นี่ก่อน
ให้หูอ่ะไปถามกันได้
เดี๋ยว บอกว่าอยู่นี่ก่อนจะไปไปไหน
ก็ให้หูอ่ะ ครับเมีย
เจนผมว่ามันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะ ผมไม่เคยมีผู้หญิงคนอื่นเลย
ไล่เมื่อคืนที่คุยโทรศัพท์อะคิดถึงนะ รักนะจุ๊บจุ๊บ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ คุณจะโกหกฉันทำไมอีก ต่อไปฉันจะไม่เชื่อคำพูดคุณแล้ว
เจนเคลียร์กันให้จบก่อนสิ
ได้ไงมันต่อยลูกเขาน่ะ
น่าค่ะ
โอ้ไม่ได้แล้วนี่ต้องไปจัดการ
เดี๋ยว แม่ไปเอง
น้อย มันรอดแน่เจอเมียลุงไปเนี่ย ตาย ลุงยังเกือบตายหลายรอบเลยหัวบอกก่อน
ไทย
ก็บอกว่าคือรอก่อน จะฟังไหมอย่างเนี้ย
แล้วยังไงจะมาบ่ได้
นั่นน่ะสิ ทำไมจะมาไม่ได้ นี่คุณกลัวว่าฉันจะรู้ใช่ไหม ว่าคุณกับเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันอะ
เฮ้ย มันไม่ใช่
มันไม่ใช่อะไร คุณชอบรุ่นใหญ่ ทำไมคุณถึงไม่บอกฉัน ฉันจะได้หลีกทางให้
เจนมันไม่ใช่อย่างนั้น
นี่เขารวยใช่ไหม คุณถึงยอมเขาอะ ที่ฉันยอมแต่งงานกับคุณ คุณอยากได้อะไรฉันก็หามาให้ได้หมด แค่นี้มันยังไม่พออีกเหรอ
แต่งงาน แต่งกับไผ
ก็แต่งกับฉันเนี่ยไง ฉันเนี่ยแหละเมียมัน นี่อย่าบอกนะ ว่าคุณก็โดนมันหลอกมาเหมือนกันอะเขาหลอกเอาเงินคุณไปเท่าไหร่แล้ว
ก็นับอยู่นะ
ไอ้เลว ไอ้ชั่ว เขาอยู่กินกับคุณมานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็เมินขนาดแล้วนะ
โอ้ยมันจะไปกันใหญ่แล้ว เจน ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ฟังผมก่อน
พอหยุดพูด คุณอยากได้มากใช่ไหมคะผู้ชายคนนี้ฉันยกให้ค่ะ
เจน ฟังผมก่อนสิ
ฉันบอกให้ปล่อย
ไม่เจน
ไม่ปล่อยใช่ไหม ไม่ปล่อยใช่ไหม
โอ้ นี่มึงบอกลูกหาหมอ เจอดีแน่เจอกู ไหน เนี่ยอย่างนี้นะฮะเป็นใครมาจากไหน
แล้วลุงมาเป็นใครมายุ่งอะไรด้วยคะ
ก็เป็นผัวผู้หญิงคนนี้ไง
ฮะผัว มีผัวอยู่แล้ว แต่มากินเด็กเนี่ยนะ เอาไม่เลือก แล้วลุงจะเอาไงต่อคะลุงจะยอมเหรอ
เดี๋ยว นี่มันเรื่องอย่างไงเนี่ย
ก็เมียลุงกับผัวหนูอะ แอบไปกินกันนี่ไง
ผัว
ก็ใช่ผัวหนูเอง ไงล่ะเร็วไหมล่ะ
เดี๋ยว นี่มันเรื่องอย่างไรเล่ามาเหรอ
เอ้า รู้จักกันด้วยเหรอคะ
ไม่ได้หมูจากไก่ไทยเนี่ยมันลูกลุง
อะไรนะคะ ลูก คุณก็คือ
ใช่ นี่แม่ผมเองไม่ใช่เมียผม
แม่น นี่พ่อแม่และนี่ก็ลูก
อุ้ยตายแล้ว
นี่ เล่ามาเราไทย อีน้อยเนี่ยมันเป็นเมียเขาได้ไงแล้วไปแต่งกันตอนไหนพ่อยังหมู
คือ เรื่องมันยาวอ่ะบอกไว้จะเล่าให้ฟังนะ
เฮ้ยยาวมาได้กับเล่ามามีเวลาฟัง
แกว่าตอง
เฮ้ย
ไม่ใช่นะคะหนูยังไม่ท้องค่ะ
อันก่อยไทยมัน ไอ้ชั่วไอ้ลูกแล้ว
เดี๋ยว
ไปแย่งอย่างนี้กับพ่อได้ไงฮะเดี๋ยวพ่อจะว่าพ่อแม่มาสั่งสอน
ป้อไปกันใหญ่แล้ว เจนนี่คุณว่ากับเขาด้วยเหรอเนี่ย เข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วปอกเจนเย็นก่อนเนอะเดี๋ยวความดันจะขึ้น
หนู พูดเล่นนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่ก็ เป็นคนอารมณ์ดีจังเลยนะคะ ตั้งแต่หนูเจอคุณพ่อกับคุณแม่ หนูยังไม่หายตื่นเต้นเลยค่ะ
อารมณ์เสียแต่หากละหนูไอ้ไทยนี่ก็ยังไดแต่งงานบอกคือจะบอกพ่อกับแม่สักกำยังไงเดี๋ยวนี้มันมาหันหัวพ่อกับแม่ละกะฮะ
โอ้ฟังใจขึ้นเนอะคุณนายหญิง ดูน่าจะเท่าเว้ยนะพอนะเริ่มเหี่ยวละ
ของลูกเหรอ หนู แต่ยังไงแม่ก็ดีใจเนอะที่หนูเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเขา แต่ที่แน่ๆเนี่ยแม่เชื่อว่าหนูเอาอยู่ พอยังแม่เหรอเอาอยู่จนถึงทุกวันนี้เลย
หนูไม่เก่งเท่าแม่หรอกค่ะ ไว้แม่สอนวิชาหนูด้วยนะคะ
เข้ากันเป็นปีเป็นคุยเลยปอก สวยแล้วเขา
พ่อเขาว่านะ แต่พ่ออ่ะชินแล้ว เอาแล้วนะระวังตัวไว้
เล่นตัวนักใช่ไหมมึง
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย คุณมาทุบรถฉันทำไม ช่วยด้วยค่ะ ช่วยฉันด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยฉันด้วยค่ะ ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วยค่ะ
คุณคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ผู้ชายคนนี้สิคะ อยู่ๆก็มาทุบรถฉันนะคะ
งั้นเดี๋ยวฉันโทรแจ้งตำรวจให้นะคะ
ค่ะ
นี่ อย่ามาเสือก นี่มันเรื่องผัวเมีย ไปเถอะไป
ไม่ใช่ค่ะคุณ ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับเขาค่ะ
เฮ้ย นี่แกทำอะไรอ่ะ มานี่ ไป
ปล่อยนะ
ไป ฮัลโหลครับ อ๋อ คือ แฟนของผมเขาสติไม่ดีอะครับ ผมต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ
ไม่ใช่แล้วค่ะคุณตำรวจ ช่วยฉันด้วยค่ะ ช่วยฉันด้วย
ปาก ไม่เป็นไรนะที่รัก เดี๋ยวผมจะดูแลคุณเอง
ช่วยด้วยค่ะ คุณทำแบบนี้ทำไม คุณต้องการอะไร
ผมก็ต้องการคุณไง คุณก็รู้นี่ ว่าผมชอบคุณน่ะ
ไอ้โรคจิต
นี่ คุณก็รู้นี่ว่าผมชอบคุณน่ะ แล้วคุณมาหลอกผมมาให้ความหวังผมทำไมอ่ะ
ฉันไม่ได้หลอกคุณ ฉันปฏิเสธทุกครั้งที่คุณซื้อของให้ฉัน
คุณครับ คือผมเห็นดอกไม้นี่มันสวยดีครับ มันเหมาะกับคุณดี ผมก็เลยซื้อมาให้คุณนะครับ
ซื้อมาให้ฉันในฐานะอะไรคะ
ตรงๆเลยนะครับ คือผมชอบคุณมากเลยครับผมขอจีบคุณได้ไหมครับ
ขอโทษนะคะ ฉันยังไม่อยากมีแฟนนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ คุณครับคือผมตั้งใจซื้อมาให้คุณเลยนะครับ ผมซื้อมาแล้วอ่ะคุณรับไว้นะครับ
ก็ได้ค่ะ แต่ที่ฉันรับไว้ฉันไม่ได้มีใจให้คุณนะคะ
จากเรา แสดงว่ามีใจแน่ๆ ค่อยๆเก็บคะแนนไปก็แล้วกัน
เอ้ยคุณเข้ามาได้ไงคะ
คุณครับ ผมให้ครับ
ของมีราคาแบบนี้ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
แต่ผมตั้งใจซื้อมาให้คุณเลยนะครับ ผมว่ามันเหมาะกับคุณดี ถ้าคุณคบกับผมเนี่ย คุณอยากได้อะไร ผมจะหาให้คุณหมดเลยครับ
คุณคะ ฉันจะพูดกับคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ว่าฉันไม่ได้ชอบคุณ แล้วฉันก็ไม่มีวันชอบคุณด้วย คุณเลิกตื้อฉันเถอะค่ะ ฉันว่าคุณเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่านะคะ เชิญค่ะ
เล่นตัวแล้วมึง เคยมีผู้หญิงในบริษัท ไม่เจอ นี่มึงคิดว่ามึงสวยตายเหรอวะ อย่าเล่นตัวให้มันมาก ไม่งั้นมึงอาจจะโดนฉุดได้
ฉันไม่ได้เล่นตัวนะคะ แต่ฉันไม่ได้ชอบคุณจริงๆ คุณโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย เลิกยุ่งกับฉันได้แล้วค่ะ ระวังคุณจะโดนข้อหาคุกคามกับข่มขู่นะคะ คุณต่างหากล่ะ ที่คิดเองเออเองทั้งนั้น
หยุด นี่ แล้วแกอย่าคิดร้องขอความช่วยเหลือ ไม่งั้นฉันยิงแกไส้แตกแน่ ใจไหม
คุณตำรวจคะคุณตำรวจ
ครับ ขอโทษนะครับคุณตำรวจ พอดีแฟนผมเขาสติไม่ค่อยดีครับ เขาชอบทักคนอื่นมั่วอย่างนี้แหละครับ อย่าถือสาเลยนะครับ
อ๋อ แฟนคุณสติไม่ดีเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอโทษด้วยนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ หมดครับ
ไป เฮ้ยคุณตำรวจจับผมทำไมเนี่ยปล่อย
หยุดปล่อยอย่าขัดขืนนะไม่งั้นผมวิสามัญคุณแน่
คุณตำรวจคะไอ้นี่มันโรคจิตค่ะมันติดตามฉันมันตามจีบฉัน พอฉันไม่สนใจมันมันก็ส่งข้อความมาขู่ฉันค่ะแล้วก็รถเนี่ยค่ะมันมาทุบรถฉัน
จะพูดบ้าอะไรของแกวะ คุณตำรวจครับ อย่าไปเชื่อมันนะครับ
หลักฐานที่มันส่งข้อความมาขู่ฉันฉันก็มี แล้วเมื่อกี้มันเพิ่งทุบรถฉันไปเองค่ะ นี่ไงคะหลักฐาน
ถ้างั้นเนี่ยผมขอเชิญคุณไปให้ข้อเท็จจริงที่โรงพักได้นะครับ
ยินดีค่ะ
ผมไม่ได้คุณตำรวจ ปล่อยด้วยปล่อย ไอ้เหี้ย รู้ไหม
นำตัวไปโรงพัก
ครับ ปล่อย ทิ้งไว้นี่แหละ กว่าจะมีคนมาเห็นเนี่ย มึงก็คงกลายเป็นศพเน่าไปแล้ว คนนี่หว่า อะไรดีวะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ หนูนา หนูนา หนูนา
เจนนี่ฉันยังไม่ตายเหรอ
ก็ยังไม่ตายละสิไม่งั้นฉันจะมานั่งคุยกับแกแบบนี้เหรอ ฉันเห็นข่าวฉันก็เลยรีบมาหาแกอ่ะ เมื่อกี้มีผู้ชายใส่เสื้อดำอ่ะเขากำลังจะเอามีดแทงแก แต่ดีนะที่ฉันเข้ามาทันอ่ะแล้วมันวิ่งหนีไปแล้ว
ต้องเป็นพี่แมนแน่เลย พี่แมนคงรู้ว่า ฉันยังไม่ตายก็เลยพยายามมาตามฉันแน่เลยอ่ะ เจนแกต้องช่วยฉันนะเจน
เออน่ะฉันไม่ปล่อยให้แกตายหรอก แล้วนี่มันเรื่องอะไรอ่ะแกเล่าให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม
ไว้ฉันหายดีแล้วฉันจะเล่าให้แกฟังนะ
งั้น แกก็พักผ่อนนะ เดี๋ยวฉันจะเฝ้าแกเองนะ
เฮ้ย อีหนูนา นี่มึงถึงขั้นให้รางวัลนำจับกูเลยเหรอ มึงอย่าเผลอแล้วกัน กูเอามึงตายแน่ เฮ้ย ส่งของมีค่ามาให้หมด เร็วดิ
นี่แกคือคนที่เขาตามจับนี่ ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย เงียบ ไม่งั้นกูแทงไส้ไหลแน่ เอาของมีค่ามา เร็วดิ
รู้แล้วนะ แกอยากได้อะไรแกเอาไปให้หมดเลยนะแต่แกทำอะไรฉันนะ
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยด้วย เฮ้ย เฮ้ยปล่อยเว้ย ปล่อยนี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สวยแล้วกู
หมวดโทรเรียกรถพยาบาลเร็ว
ครับ
คุณ
ตายไหมนะ
ร้านนี้ทำไมที่จอดรถไกลจังแก
ก็อาหารมันอร่อยอะแก
เฮ้ย นั่นคนโดนรถชนหรือเปล่าอ่ะ
น่าจะใช่ เราไปดูกันไหมเผื่อรู้จักอะ
ตายไหมนะ
เฮ้ยแมนนี่หว่าแมนแมนแมน
โทษนะ สิ่งที่ผมมาทั้งหมด หนูนาไปไหนมาเนี่ย แต่งตัวแรกแบบเนี้ยไปหาผู้ชายมาใช่ไหม
นี่ พี่แมน ฉันก็ไปทำงานมานะสิ ถ่ายแบบมันก็ต้องแต่งตัวแบบนี้แหละ มันก็ต้องมีโชว์เนื้อโชว์หนังบ้างจะให้ฉันใส่ชุดแขนยาวคลุมหัวไปเลยไหมล่ะ
นี่มึงกล้าเถียงกูเหรอ
ทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้อ่ะ นี่กูทนกับมึงมามากพอแล้วนะเว้ย ต่อจากนี้ไปกูจะไม่ทนมึงละ
มึงขึ้นเสียงกับกูเหรอ
อ่ะ นี่ไปแล้วนะ ไป
ขึ้นเสียงกูเหรอฮะ ขึ้นเสียงกูเหรอ วะ อโหสิกรรมให้ผมด้วยนะ
แมน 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 แมน
เฮ้ย ตายแล้วอะ เฮ้ย
แมน ฉันอโหสิกรรมให้นายนะ ถือว่า นายได้รับกรรมกับสิ่งที่นายได้ก่อไว้แล้ว เราจะได้หมดเวรหมดกรรมกันสักทีนะ
นี่แหละนะ ที่เขาบอกว่ากรรมติดจรวดอะ ไม่เป็นไรนะหนูนา